It's raining. No, it is not. It's the storm. The storm is coming.
31 ธันวาคม ปี 1999 ในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนที่จะก้าวเข้าสู่สหัสวรรษใหม่ หยาดฝนจาก The Storm ได้ไหลลินขึ้นจากพื้นดินสู่ฟากฟ้า ตัวของมันนั้นคือปรากฏการณ์ประหลาดที่จะทำให้ยุคสมัยและกาลเวลาของโลกใบนี้ได้ไหลย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาในยุคก่อนหน้านี้ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่กาลเวลาของโลกใบนี้ ไม่เคยที่จะสามารถไหลไปได้ไกลกว่าปี 1999 เลยได้แม้แต่ครั้งเดียว ประวัติศาสตร์ในแต่ละยุคสมัย ต่างถูกย้อนกลับและถูกเขียนทับขึ้นมาใหม่อย่างไม่รู้จบ และท่ามกลางปรากฏการณ์การไหลย้อนกลับของกาลเวลาอันเป็นผลลัพธ์จาก The Storm มีเพียงเด็กสาวคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบของมัน Time Keeper ผู้บันทึกเรื่องราวของจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของยุคสมัย และต่อจากนี้จะเป็นเรื่องราวของเธอและเหล่าผู้ร่วมเดินทาง ในการช่วยกันค้นหาความจริงที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้เบื้องหลังของ The Storm
I need to find her and all the truth about 1999.
สวัสดีครับผม BebornIX และคลิปนี้อยู่กับเรื่องราวการตามหาความจริงเกี่ยวกับการไหลย้อนกลับของเวลาที่ถูกเรียกขานกันว่า The Storm ใน Reverse 1999
The storm is coming.
เรื่องราวของ Reverse 1999 จะดำเนินในโลกที่เวทมนต์และพลังเหนือธรรมชาติ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในนิทานหรือในตำนานเท่านั้น มนุษย์และเหล่าบรรดาผู้ใช้เวทมนต์หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Arcanist นั้นอยู่ร่วมกันอย่างสันติมาอย่างช้านาน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในโลกของ Reverse 1999 นั้น ความเจริญก้าวหน้าทั้งวิทยาศาสตร์และเวทมนต์ต่างก็ถูกพัฒนาจนเจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน ตามแต่ละยุคสมัยของมัน และด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้ยุคสมัยในโลกของ Reverse 1999 จะไม่สามารถไหลไปได้ไกลมากกว่าปี 1999 เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นผลพวงมาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Storm ปรากฏการณ์ประหลาดที่น่าพิศวง ที่ทำให้กาลเวลานั้นไหลย้อนกลับไปสู่ยุคสมัยก่อนหน้า โดยเรื่องราวของ Reverse 1999 นั้นจะเป็นเรื่องราวของเวอร์ติน เด็กสาวชาว Arcanist ผู้มีความสามารถในการคงตัวตนของเธอจากการไหลย้อนกลับของกาลเวลาอันเกิดมาจากปรากฏการณ์ของ The Storm ตัวของเธอนั้นทำหน้าที่คอยบันทึกเรื่องราวต่างๆ จากยุคสมัยที่ถูกลบเลือนไปครั้งแล้วครั้งเล่าจากการปรากฏขึ้นของ The Storm และตัวของเธอนั้นมักจะถูกผู้คนรอบข้างเรียกขานกันว่า Time Keeper
Open your eyes, followers. It's 12 at noon and the rockin'
เรื่องราวของ Reverse 1999 เริ่มต้นอย่างเรียบง่ายณปี 1960 บนเรือลำเล็กลำหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Pirate Radio ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในยุคสมัยนั้น โดยผู้ที่กำลังจัดรายการวิทยุอยู่ในตอนนี้ ก็คือเด็กสาวชาวอาเคนิสนามว่าเลกุลัส เสียงเพลง Rock and Roll ที่ดังขึ้นพร้อมน้ำเสียงอันสดใส รวมไปถึงท่าทางที่กระฉับกระเฉงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน ก็แทบจะทำให้บรรยากาศโดยรอบของตัวเธอนั้น ดูสดใสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าหากไม่ติดว่ามันมีคู่ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังถูกจับมัดไว้ข้างๆเธอเนี่ยนะ
You banned music! You robbed traders! Our lips are sealed and we wandered. But nothing gonna change our love for freedom ever!
โดยในขณะที่เลกูลัสกำลังจัดรายการวิทยุของเธออยู่นั้น เรือของเธอก็ถูกโจมตีโดยพวกแมนัสวินดิกเท กลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวอาเคนิส ซึ่งหลังจากนี้ผมจะเรียกพวกนี้ว่าวินดิกเทเฉยๆนะครับ เพราะเรียกชื่อเต็มแล้วมันดูยาวๆอย่างไงชอบกล ซึ่งเมื่อได้รับรู้จากแอปเปิลคู่หูของเธอ ว่าผู้ที่มาโจมตีเรือเธอนั้นเป็นใครมาจากไหน เลกูลัสจึงได้นำชายหญิงคู่ที่เธอจับเอาไว้มาข่มขู่และใช้เป็นตัวประกัน พร้อมทั้งก็บอกให้ทั้งสองคนนั้นบอกให้อีกฝ่ายหยุดโจมตีเรือเธอ เนื่องจากเลกูลัสนั้นเข้าใจผิดว่าทั้งสองคนที่เธอจับมานั้นเป็นพวกเดียวกันกับพวกแมนัสวินดิกเท ซึ่งทั้งคู่ก็ปฏิเสธว่าทั้งเขาและเธอนั้นไม่ใช่พวกเดียวกันกับมัน แต่พวกเขานั้นเป็นเจ้าหน้าที่จากเซนต์พาบลอฟฟาวเดชั่น เมื่อได้ยินดังนั้นเลกูลัสจึงคิดว่าคงจะไม่สามารถหยุดยั้งการโจมตีของอีกฝ่ายได้อีกแล้ว เลกูลัสจึงได้ตัดสินใจที่จะสละเรือพร้อมกับพยายามที่จะเก็บแผ่นเสียงที่เธอใช้จัดรายการหลบหนีไปด้วย อีกด้านหนึ่งที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำโซเนโตกัปตันทีมเจ้าหน้าที่จากเซนต์พาบลอฟได้เฝ้าดูสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับเลกูลัสอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ยังไม่ได้ดีขึ้น เนื่องจากเหล่าแมนัสวินดิกเทยังคงพยายามไล่ล่าตัวเลกูลัสอย่างไม่ลดละทำให้ตัวเธอนั้นตัดสินใจที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเวอร์ตินเรียกชื่อหนึ่งก็คือทาบคีเปอร์ซึ่งโซเนโตก็บอกกับเวอร์ตินว่าเธอเองก็ไม่อยากจะขอความช่วยเหลือจากทางเวอร์ติน แต่เนื่องจากตอนนี้พิธีกรรมเคลื่อนย้ายยังไม่พร้อม เธอจึงจำเป็นต้องรายงานสถานการณ์และขอความช่วยเหลือจากเวอร์ติน ซึ่งเวอร์ตินเองนั้นก็เข้าใจและตกลงที่จะช่วยเหลือ สถานการณ์ในตอนนี้จากรายงานของโซเนโตก็คือ ทางกลุ่มของโซเนโตนั้นได้รับมอบหมายภารกิจให้นำตัวเลกูลัสไปขึ้นทะเบียนอาเคนิสกับทางเซนต์พาบลอฟ แต่ทว่าตัวของเลกูลัสก็ปฏิเสธและพยายามขัดขืนทำให้ลูกน้องสองคนของโซเนโตถูกเลกูลัสจับตัวไปไว้บนเรืออย่างที่เราเห็นกันในตอนต้น นอกจากนี้ยังมีพวกของวินดิกเทที่พยายามจะไล่ล่าเลกูลัสด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง โดยที่คำขอของโซเนโตนั้นก็คือ เธอต้องการที่จะช่วยเหลือลูกน้องของเธอ พร้อมกับปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วง และพาทุกคนกลับไปยังส่วนกลางก่อนที่เดอะสตอร์มจะมาถึง แต่ว่าตัวของเวอร์ตินก็ยังสงสัยอยู่เช่นกัน ว่าทำไมตัวของโซเนโตนั้นถึงต้องมาขอความช่วยเหลือจากเธอ เนื่องจากตัวของเวอร์ตินนั้นไม่ได้ถูกฝึกฝนมาสำหรับต่อสู้ ซึ่งเรื่องนี้โซเนโตเองก็รู้ดี โดยโซเนโตนั้นก็ตอบกลับกับทางเวอร์ตินว่าตัวเธอนั้นไม่ได้ต้องการให้เวอร์ตินเข้าร่วมการต่อสู้แต่อย่างใด แต่ตัวของโซเนโตเองเพียงแค่ต้องการคำแนะนำของเวอร์ตินในระหว่างที่เข้าต่อสู้และปฏิบัติภารกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพราะตัวของเวอร์ตินนั้นเป็นคนที่มีไหวพริบมากที่สุดเท่าที่โซเนโตรู้จักมาและนอกจากนี้เธอก็ยังบอกว่าภายใน 24 ชั่วโมงก่อนการเกิดของ The Storm พวกเธอนั้นสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจาก Time Keeper ได้ถ้าว่าประสบเข้ากับปัญหา ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้เขียนเอาไว้ในคู่มือการอพยพออกจากพื้นที่ภารกิจที่ตัวของโซเนโตนั้นได้อ่านมาก่อนหน้า ได้ยินดังนั้นเวอร์ตินก็ยังอดชื่นชมโซเนโตไม่ได้ว่าเป็นคนรอบคอบเป็นอย่างมาก แต่ตอบกับโซเนโตไปว่าตัวเธอนั้นจะให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ ก่อนที่จะยกแขนของเธอขึ้นมาเพื่อดูเวลา พร้อมกับบอกว่าเหลือเวลาอีก 50 นาที พวกเราต้องเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว โซเนโตส่ง floppy disk teleport ให้กับเวอร์ติน พร้อมกับบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากมาดามซีซึ่งของสิ่งนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ มันยังทำงานได้ไม่เสถียรนัก โซเนโตจึงได้รับมาเพียง 3 แผ่นเท่านั้น และถึงแม้ว่าจะไม่เสถียรมากนัก แต่หากว่าสามารถใช้งานมันได้ดี มันก็จะประหยัดเวลาของพวกเธอได้พอสมควร ซึ่งโซเนโตก็ได้สอนวิธีใช้งานของมันอย่างง่ายๆให้กับเวอร์ติน ก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มลงมือกันแล้ว ตัดกลับมาทางด้านเลกุลัส ตอนนี้กำลังหนีการไล่ล่าของพวกวินดิกเท ตัวของเธอนั้นพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของเซนพาบลอฟในตอนนี้ได้ถูกอีกฝ่ายล้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เลกุลัสจะคร่ำครวญถึงการพยายามอย่างหนักของเธอตลอด 5 ปีที่ผ่านมา เพื่อที่จะเก็บเงินซื้อเรือของเธอสำหรับการจัด Pirate Radio รวมไปถึงเครื่องเล่นเทปที่เธอเพิ่งจะซื้อมาเมื่อวานกลับต้องจมลงสู่ก้นแม่น้ำจากการโจมตีของพวกวินดิกเท ซึ่งในขณะที่กำลังคร่ำครวญอยู่นั้น พวกวินดิกเทก็ได้เข้าโจมตีเธอ พร้อมกับบอกว่าส่งศิลาก้อนนั้นมา จนทำให้แผ่นเสียงบางส่วนของเธอถูกทำลาย ทำให้เลกุลัสนั้นเกิดโมโห และเตรียมที่จะเข้าต่อสู้กับอีกฝ่าย แต่ทว่ายังไม่ทันได้ทำอะไร ทั้งเวอร์ตินและโซเนโตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นก่อน โดยการปรากฏตัวขึ้นกระทันหันของทั้งสองคนนั้น เกิดจากการใช้ floppy disk teleport ที่โซเนโตได้รับมาจากมาดามซีนั่นเอง โซเนโตไล่เวทโจมตีพวกวินดิเทที่กำลังจะเข้าจู่โจมเลกุลัสทันทีที่เธอปรากฏตัวออกมาและเมื่อลูกน้องทั้งสองคนได้พบเข้ากับหัวหน้าของตนเองก็ออกอาการดีอกดีใจในทันที แต่ในขณะเดียวกันเลกุลัสก็ยังรู้สึกมึนงงอยู่หน่อยๆว่าคนที่ปรากฏตัวออกมาช่วยเธอนั้นเป็นใครกันแน่ ทางด้านโซเนโตที่หลังจากโจมตีพวกวินดิกเทไปแล้ว เธอก็ได้แนะนำเวอร์ตินกับลูกน้องอีก2คนที่เหลือของเธอ ซึ่งเมื่อทั้งสองคนรับรู้ว่าคนที่ปรากฏตัวออกมาพร้อมหัวหน้าของพวกตนคือไทม์คีเปอร์ พวกเขานั้นก็ออกอาการตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากการที่ไทม์คีเปอร์นั้นเคลื่อนไหว มันก็หมายถึงการใกล้เข้ามาอีกครั้งของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Storm ซึ่งตัวของเวอร์ตินเองนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ พร้อมกับยกนาฬิกาขึ้นมาดู แล้วแจ้งพวกเขาว่าเหลือเวลาอีก 45 นาที พร้อมกับบอกว่าจะพยายามเต็มที่เพื่อช่วยเหลือพวกเขาก่อนที่ The Storm จะมาถึง จากนั้นจึงบอกให้ทุกคนเตรียมเข้าต่อสู้เพื่อฝ่าวงล้อมของพวกวินดิกเทออกไป ซึ่งทุกคนที่ว่านี้ก็รวมถึงตัวของเลกุลัสด้วยเช่นกัน ซึ่งเลกุลัสนั้นจะตกใจและงงอยู่เล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะให้ความร่วมมือ ก่อนที่จะค่อยๆ วางแผ่นเสียงของเธอเอาไว้ด้านหลังก้อนหินอย่างเบามือ แล้วหันเข้ามาร่วมการต่อสู้อย่างไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก และเมื่อพร้อมแล้วเวอร์ตินก็ออกคำสั่งให้ทุกคนฝ่าวงล้อมไปยังถนนคิงโรด หลังจากฝ่าวงล้อมและสลัดเหล่าวินดิกเทออกมาได้แล้ว ลูกน้องของโซเนโตก็จะถามถึง floppy disk teleport ที่เหลืออยู่ ก่อนที่ทางโซเนโตจะบอกว่าเหลืออยู่เพียงหนึ่งแผ่นเท่านั้น และบอกให้ลูกน้องของเธอพาตัวเลกูลัสกลับไปกับพวกเธอด้วย ได้ยินดังนั้นเลกูลัสก็ตกใจ ก่อนที่จะถามออกมาว่าจะพาตัวของเธอนั้นไปไหน ซึ่งโซเนโตก็พยายามจะอธิบายว่า พวกเธอนั้นไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายตัวของเลกูลัสพร้อมทั้งกับแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเธอนั้นมาจากเซนต์พาบลอฟซึ่งการที่พวกของโซเนโตมาหาเลกูลัสนั้น เป็นเพราะว่าตัวของเธอไม่ได้ทำการลงทะเบียนขออนุญาตในการใช้เวทมนต์ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดต่อกฎหมายสาธารณะโซเนโตจึงขอให้เลกูลัสให้ความร่วมมือกับเธอพร้อมทั้งกลับไปลงทะเบียนยืนยันตัวตนให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้พูดจบโซเนโตก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่กำลังตั้งเค้าของพายุ ซึ่งสาเหตุที่เธอเร่งรีบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องอื่นใด การใกล้เข้ามาของ The Storm ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว เลกูลัสยอมให้ความร่วมมือกับโซเนโตเป็นอย่างดี แต่ว่าก่อนอื่นนั้นตัวของเธอก็ขอดูแผ่น floppy disk teleport ของพวกโซเนโต ซึ่งโซเนโตก็ไม่ได้ปฏิเสธคำขอของเธอ ก่อนที่จะยื่นมันให้กับทางเลกูลัส ซึ่งเลกูลัสก็ดูจะตื่นตาตื่นใจและทึ่งกับนวัตกรรมแผ่นดิสแผ่นนี้เป็นอย่างมาก โดยที่ทางโซเนโตก็ดูจะไม่แปลกใจกับท่าทีของเลกูลัสเท่าไหร่นักเพราะตัวของเธอก็ได้ข้อมูลมาก่อนแล้วว่าเลกูลัสนั้นเป็นพวกชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้น ลูกน้องของโซเนโตก็เลยร้องเตือนให้ระวังขึ้นมา พร้อมกันนั้นการโจมตีของพวกวินดิกเทก็โถมมาอีกระลอกหนึ่ง โซเนโตจะเอ่ยขึ้นมาอย่างสงสัยว่าพวกวินดิกเทนั้นหายตัวไปเป็นเวลานานมากแล้วทำไมจู่ๆพวกมันถึงปรากฏตัวออกมาเป็นจำนวนมากแบบนี้ แต่ถ้าว่าตัวของเวอร์ตินเองก็บอกให้โซเนโตโฟกัสในการจัดการพวกมันก่อนเรื่องอื่นๆ หลังจากที่จัดการพวกวินดิกเทไปหมดแล้วโซเนโตจะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ก่อนที่เธอจะบอกให้เลกูลัสส่ง floppy disk teleport ให้กับเธอเพื่อเริ่มต้นพิธีกรรมเคลื่อนย้าย เนื่องจากว่าพวกเธอเสียเวลาไปมากพอแล้ว แต่ทว่าก็ไร้เสียงตอบกลับจากทางตัวของเลกูลัสซึ่งกว่าที่พวกเธอจะรู้ตัวโซเนโตก็พบว่าเลกูลัสก็ได้หายตัวไปพร้อมกับ floppy disk teleport แต่ดูเหมือนว่าตัวของเธอจะอาศัยช่วงที่ชุลมุนกันหลบหนีออกไปได้ ซึ่งตัวของเวอร์ตินก็เลยพบเข้ากับกล้องแผ่นเสียงของเลกูลัสที่เธอซ่อนเอาไว้หลังก้อนหิน พร้อมทั้งกับเอ่ยว่าตัวของเธอนั้นคงจะรีบมาก รีบจนแม้กระทั่งลืมของของตัวเองไว้ ลูกน้องของโซเนโตพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้เธอละทิ้งภารกิจและกลับไปที่ส่วนกลางกับพวกตน เนื่องจากเวลานั้นเหลือน้อยเต็มทีแล้ว แต่ทว่าโซเนโตก็เลือกที่จะปฏิเสธพวกเขา เธอบอกให้ลูกน้องของเธอกลับไปก่อนเพื่อรายงานสถานการณ์ ในขณะที่ตัวเธอนั้นจะไปตามหาตัวของเลกูลัสเพื่อนำกลับไปที่ส่วนกลางให้จงได้ โดยอ้างว่าคนที่ทำหน้าที่เป็นกัปตัน จะต้องอยู่กับภารกิจจนถึงนาทีสุดท้ายเมื่อเห็นโซเนโตไล่ลูกน้องกลับไปแล้วเวอร์ตินจึงถามเธอว่าตัวของเธอนั้นไม่เคยเจอกับ The Storm ใช่หรือไม่ ถึงแม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมเวอร์ตินถึงถามแบบนั้น แต่โซเนโตก็ตอบเธอว่าตัวของเธอนั้นไม่คู่ควรกับเรื่องนี้ เวอร์ตินนั้นเป็นเพียงแค่คนเดียวที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในระหว่างช่วงที่เกิด The Storm ขึ้น เมื่อได้ยินคำตอบของโซเนโตแล้วเวอร์ตินก็เลือกที่จะไม่พูดเรื่องนี้ต่อ แล้วหันไปถามลูกน้องอีก2คนของโซเนโตว่าพวกเขานั้นรู้สถานที่ที่เลกูลัสมักจะไปหรือไม่ ซึ่งพวกเขาก็บอกเธอว่าตัวของเลกูลัสนั้นมักจะไปซื้อแผ่นเสียงที่คิงลี่คอร์ดและตัวเธอนั้นน่าจะกลับไปที่นั่นในเวลานี้พร้อมกับบอกว่า arcane skill ของเธอนั้นคือการหักเหของแสง ขอให้พวกเวอร์ตินระวังในเรื่องนี้เอาไว้ด้วย เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วเวอร์ตินและโซเนโตจึงมุ่งหน้าไปที่คิงลี่คอร์ดโดยโซเนโตจะขอบคุณเวอร์ตินและบอกว่าตัวของเธอนั้นคิดว่าเวอร์ตินจะแยกตัวออกไปหลังจากที่ฝ่าวงล้อมของพวกวินดิกเทเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวอร์ตินก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะตัวเธอนั้นก็มีภารกิจส่วนตัวเช่นเดียวกัน เมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงคิงลี่คอร์ดพวกเธอก็ได้พบเข้ากับเด็กชายขายหนังสือพิมพ์ที่กำลังคุยกับหญิงสาวชาวล็อกคนหนึ่ง โดยที่ตัวเธอนั้นกำลังตามหาตัวของเลกูลัสอยู่เช่นกัน ซึ่งเมื่อเวอร์ตินได้ยินดังนั้นจึงเดินเข้าไปถามเด็กชายถึงเบาะแสของเลกูลัสพร้อมทั้งกับโชว์แผ่นเสียงที่เธอลืมทิ้งเอาไว้ให้เด็กชายดู เพื่อให้เขาลดการระมัดระวังตัวกับเธอ ซึ่งเด็กชายก็จะกระซิบบอกกับเวอร์ตินว่าให้ลองไปที่ร้านกาแฟตรงนั้นดู พูดคุยกันเสร็จแล้วเวอร์ตินจะขอบคุณเด็กชายสำหรับข้อมูล แต่อีกฝ่ายก็จะบอกกับเธอว่าตัวของเธอนั้นดูจริงจังเกินไป พร้อมกับบอกว่าถ้าอยากจะขอบคุณจริงๆ ก็ให้ช่วยซื้อหนังสือพิมพ์สักหน่อยก็แล้วกัน ซึ่งตัวของโซเนโตก็จะเป็นคนที่ซื้อหนังสือพิมพ์ของเด็กชาย ตามคำขอร้องของอีกฝ่ายแทนเวอร์ติน หลังจากนั้นทั้งสองจะเดินเข้ามายังร้านกาแฟ ซึ่งหลังจากที่เดินเข้ามาได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีดังขึ้นมา ซึ่งโซเนโตนั้นก็จะจำได้ทันทีว่าเสียงฮัมเพลงนั้นคือเสียงของเลกูลัสและเมื่อมองไปยังต้นเสียง เธอก็ได้พบเข้ากับถ้วยชาที่ลอยได้ พร้อมกับแอปเปิลคู่หูของเลกูลัสที่ลอยอยู่ข้างๆ และแน่นอนถ้วยชาที่ลอยได้นั้น เป็นเพราะว่าเลกูลัสที่อยู่ในสภาพล่องหนนั้นกำลังถือมันเอาไว้อยู่ โซเนโตใช้ปากกาเวทมนต์ของเธอชี้ไปยังถ้วยกาแฟของเลโกลัสก่อนที่จะร่ายเวทระเบิดถ้วยชาของเธอทำให้ชาในถ้วยนั้นสาดกระเซ็นไปโดนตัวของเลโกลัสทำให้ร่างกายส่วนที่เปื้อนชานั้นหลุดออกจากสภาพล่องหนโซเนโตเดินไปหาเลโกลัสพร้อมกับถามขึ้นอย่างจริงจังว่าเธอจะยอมให้ความร่วมมือแต่โดยดีหรือไม่ซึ่งเมื่อได้ยินดังนั้นเลโกลัสก็ถอนหายใจก่อนที่จะตอบไปตามตรงว่าเซนพาบลอฟของโซเนโตนั้นก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานของรัฐบาลเช่นเดียวกันถ้าว่าเธอยอมขึ้นทะเบียน Arcanist กับทางนั้นรัฐบาลก็จะสามารถรับรู้ที่อยู่ของเธอได้ทุกที่ทุกเวลาดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะปฏิเสธเซนพาบลอฟได้ยินดังนั้นโซเนโตก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ก่อนที่จะเตรียมตัวใช้กำลังบังคับให้เลกูลัสกลับไปกับเธอ แวะกันตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับกับการที่เลกูลัสพยายามจะปฏิเสธการขึ้นทะเบียน Arcanist เพื่อหลีกเลี่ยงรัฐบาลอันนี้สาเหตุหลักๆที่เธอทำแบบนั้นเป็นเพราะว่าตัวเธอนั้นเป็นนักจัดรายการวิทยุเถื่อนที่ไม่มีใบอนุญาตในการเปิดสถานีวิทยุและจัดรายการนั่นแหละครับคือไอการที่เราเปิดสถานีวิทยุหรือจัดรายการเนี่ยเราจำเป็นต้องทำการประมูลคลื่นความถี่สำหรับออกอากาศนั้นๆกับทางหน่วยงานที่ดูแลเรื่องเหล่านี้อยู่ถ้าเอาให้เห็นภาพง่ายๆก็เหมือนกับการประมูลช่องทีวีดิจิตอลเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานั่นแหละครับแล้วในปี 1966 นั้นเป็นช่วงยุคสมัยที่สถานีวิทยุเถื่อนหรือ Pirate Radio กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในยุคนั้น ซึ่งตัวของเลกูลัสเองก็เป็นหนึ่งในผู้คนมากมายที่อยากจะเป็นผู้จัดรายการวิทยุเถื่อนเช่นเดียวกัน แต่ว่านะครับจะเรียกว่าสถานีวิทยุเถื่อนมันก็ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ เพราะงั้นผมขอเรียกว่า Pirate Radio แทนแล้วกันนะครับ มันจะดู soft กว่า ซึ่งไอ้ Pirate Radio นี่เองส่วนใหญ่แล้วมักจะนิยมจัดรายการและกระจายสัญญาณกันบนเรือที่ล่องออกไปยังน่านน้ำสากลแล้ว เนื่องจากก็อย่างที่บอกแหละครับว่าการกระจายสัญญาณวิทยุโดยไม่มีใบอนุญาตนั้น เป็นการละเมิดกฎหมายในแต่ละประเทศ แต่ทว่านะครับมันไม่ได้ละเมิดกฎหมายน่านน้ำสากล ดังนั้นการจัด Pirate Radio บนน่านน้ำสากล จะเป็นสิ่งที่ทำให้บรรดา Pirate Radio เหล่านี้ ปลอดภัยจากกฎหมายในประเทศ ซึ่ง Pirate Radio พวกนี้มันก็มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่ง ที่ถูกเรียกกันว่า Offshore Radio หรือสถานีวิทยุนอกชายฝั่งนั่นเอง ส่วนทางด้านตัวของน้องเลกูลัสนั้น ผมเองก็คิดว่าตัวของเธอนั้นคงจะทำงานเก็บเงินเพื่อซื้อเรือมาเพื่อจัด Pirate Radio ของตัวเองนั่นแหละครับ แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าน้องแกอยากจะล่องเรือออกไปยังน่านน้ำสากลด้วยหรือเปล่า เพราะถ้าดูจากตอนเริ่มต้นของเนื้อหาบทนี้แล้ว ผมว่ายังไงน้องแกก็ผิดกฎหมายนะครับเพราะเรือของน้องแกนั้นไม่ได้อยู่ในน่านน้ำสากลแน่นอน ดังนั้นมันจึงไม่แปลกครับที่เลกูลัสจะไม่อยากลงทะเบียนกับทางเซนต์พาร์ลอฟฟาวเดชั่นเนื่องจากกลัวที่อยู่จะเปิดเผยและรัฐบาลมาหิ้วปีกไปนั่นเอง แต่จะว่าไปแล้วก็แอบเซ็งแทนน้องแกนะครับ เก็บเงินซื้อเรือมาตั้งนาน แป๊บๆโดนจมซะละ กลับมาที่เรื่องราวกันต่อเด็กสาวทั้งสองคนนั้นได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด และสุดท้ายก็เป็นเลกูลัสที่เป็นฝ่ายพลาดท่าให้กับโซเนโตที่ถูกฝึกฝนการต่อสู้มาเป็นอย่างดี อีกทั้งโซเนโตยังได้กล่าวว่าเธอนั้นยังไม่ทันได้เอาจริงเลย ขอให้เลกูลัสรีบลุกขึ้นมาสู้กับเธอต่อ ซึ่งตัวของเลกูลัสเองก็น่าจะรู้ว่าตัวของเธอนั้นสู้ไม่ได้ จึงพยายามจะร้องไห้โยเย พร้อมกับคร่ำครวญบอกว่าแขนของเธอนั้นหักไปแล้ว ซึ่งเวอร์ตินเมื่อเห็นดังนั้น จึงพยายามเข้าไปดูอาการของเลกูลัสพร้อมกับนั่งลงข้างๆตัวเธอ ก่อนจะใช้มุมอับสายตาของโซเนโตแอบมอบ Misty Bubble Ball ให้กับเลกูลัสพร้อมกับบอกว่าตัวเธอนั้นต้องการความช่วยเหลือ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเวอร์ตินจะช่วยเลกูลัสให้หลบหนีออกมาจากโซเนโตก่อน เธอนัดหมายกับเลกูลัสให้ไปพบกันที่ร้านหนังสือบนถนนออกฟอร์ดหลังจากนี้ ก่อนที่จะบอกให้เลกูลัสออกแรงผลักเธอ ซึ่งถึงแม้ว่าเลกูลัสจะยังคงสับสนกับเรื่องราว แต่เธอก็ยอมทำตามที่เวอร์ตินบอกแต่โดยดี ควันสีชมพูจาก Misty Bubble Ball ได้ระเบิดออกมาและบดบังทัศนวิสัยของทั้งโซเนโตและเวอร์ติน เลกูลัสที่มองเห็นโอกาสจึงฉวยโอกาสที่โซเนโตยังไม่ทันตั้งตัวหลบหนีออกไปอีกครั้งหนึ่ง โดยถึงแม้ว่าเลกูลัสจะหนีไปได้แล้วก็ตามที แต่ทว่าโซเนโตก็ยังคงไม่ยอมแพ้พร้อมกับบอกว่าตัวของเลกูลัสนั้นน่าจะยังอยู่ละแวกนี้ ซึ่งเวอร์ตินจะถามโซเนโตว่าจะยังคงต้องการตามหาคนต่ออยู่อีกเหรอ The Storm กำลังจะมาแล้วนะ ถ้าเธอไม่กลับไปตอนนี้มันอาจจะสายเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นโซเนโตก็ยังไม่อยากยอมแพ้ เธอตอบกับเวอร์ตินว่าอย่างน้อยก็ขอให้เธอค้นหาละแวกนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้สีหน้าของโซเนโตก็ได้แสดงออกถึงความมุ่งมั่นของเธอ ดังเช่นที่เวอร์ตินเคยเห็นทุกครั้งที่มีการทดสอบในเซนต์พาร์ลอฟทำให้สุดท้ายถึงแม้ว่าจะอยากไล่โซเนโตไปก็ตามที แต่เธอก็ยอมทำตามโซเนโตแต่โดยดี ซึ่งทางของเลกูลัสเองที่หลังจากหลบหนีโซเนโตออกมาได้แล้วนั้น ตัวของเธอนั้นจะตามไปพบกับเวอร์ตินที่ร้านหนังสือตามที่นัดแนะกันหรือไม่นั้น แน่นอนครับคำตอบของมันก็คือไม่ แต่ทว่านะครับในสถานที่ที่ไม่ได้ตกลงกันมาก่อนว่าจะมาพบกันนั้นเวอร์ตินก็ได้ปรากฏตัวอยู่ข้างๆเลกูลัสซะอย่างนั้นเลกูลัสนั้นแสดงออกว่าตกใจที่เห็นเวอร์ตินในร้านตัดผมแห่งนี้ได้อย่างชัดเจน ก่อนที่จะถามอีกฝ่ายไปว่าเรานัดเจอกันที่ร้านหนังสือไม่ใช่เหรอ ซึ่งเวอร์ตินก็ตอบกลับแบบประชดประชันว่า แน่นอนเรานัดกันที่ร้านหนังสือไม่ใช่เหรอ ซึ่งก่อนที่เลกูลัสจะทันได้พูดอะไรต่อ เวอร์ตินก็จะกล่าวต่อไปว่ามิสตี้บับเบิลบอลรุ่นที่ยังไม่ถูกปรับปรุงนั้นจะมีกลิ่นเฉพาะของมัน ซึ่งเป็นการไขข้อข้องใจของเลกูลัสว่าทำไมเวอร์ตินนั้นถึงตามเธอมาถูกที่ พร้อมทั้งยังขู่เลกูลัสต่อไปอีกว่าโซเนโตนั้นกำลังจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้า ซึ่งเลกูลัสในตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกอยากจะร้องไห้เต็มทีแล้วเพราะไม่สามารถสลัดคนทั้งสองให้หลุดไปได้ พร้อมกับถามเวอร์ตินด้วยน้ำเสียงที่น่าสงสารว่าต้องการอะไรจากเธอเวอร์ตินจึงตอบกับเลกูลัสไปว่าขอให้เลกูลัสนั้นสบายใจได้เพราะตัวเธอนั้นไม่ได้ต้องการจะพาตัวของเลกูลัสไปยังเซนต์พับลอฟแต่แค่ต้องการพาตัวเธอไปยังที่อื่นที่ปลอดภัยเพื่อทำการพูดคุยกัน ซึ่งเวอร์ตินก็บอกกับเลกูลัสตามตรงว่าตัวเธอนั้นต้องการให้เลกูลัสช่วยเหลือเธออะไรบางอย่างในการเผชิญหน้ากับเดอะสตอร์มแต่ในขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นโซเนโตก็เดินเข้ามาในร้านพอดี เวอร์ตินจึงได้ทำการหยิบหนวดปลอมขึ้นมาแล้วนำมันไปแปะไว้บนหน้าของเลกูลัสทันทีทำให้การสนทนาของทั้งคู่นั้นต้องหยุดลงชั่วคราว โซเนโตจะเข้ามาถามเวอร์ตินว่าเจออะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่งเวอร์ตินนั้นจะแสร้งทำทีเป็นขอโทษอีกฝ่าย ซึ่งเมื่อโซเนโตเห็นท่าทีแบบนี้ เธอก็เข้าใจได้ทันทีว่าภารกิจของเธอนั้นจะต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน แต่ทว่ายังไม่ทันที่โซเนโตจะทันได้เศร้าเสียใจกับการที่ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงได้เดอะสตอร์มก็เริ่มที่จะปรากฏขึ้นมาแล้ว เลกูลัสก็มองดูรองเท้าของเธอที่เปียกโชกไปด้วยหยาดฝน หยาดฝนสีชมพู สีเหลือง สีน้ำเงินได้สาดกระเซ็นไปทั่วราวกับสีน้ำ ขอบเหลี่ยมตามตึกรามบ้านช่องเริ่มที่จะละลาย ช่างเป็นภาพที่แปลกประหลาด คล้ายกับภาพวาดในหนังสือ comic ยังไงอย่างนั้น โซเนโตจะเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและใบหน้าที่ซีดเซียวด้วยความหวาดกลัว The Storm จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ เวอร์ตินตอบกับเธออย่างทันท่วงทีว่าเหลือเวลาเพียงอีก 10 นาทีเท่านั้น ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันอยู่ วิทยาลัยริชาร์ดฮามิลตันก็ได้ตกลงมาจากฟากฟ้าทำเอาหยาดน้ำฝนที่เจิงนองอยู่บนพื้นสาดกระเซ็นเข้าใส่ตัวของโซเนโต แต่ทว่าปฏิกิริยาของโซเนโตนั้น เธอทำเพียงแค่พยักหน้าอย่างรีบร้อน ก่อนที่จะบอกกับเวอร์ตินว่า ตัวของเธอนั้นควรที่จะไปได้แล้ว เธอต้องกลับไปแล้วโซเนโตจะขอบคุณเวอร์ตินอีกครั้งหนึ่งสำหรับการช่วยเหลือที่ผ่านมาก่อนที่จะหันหลังวิ่งออกไปส่วนทางด้านของเลโกลัสก็ยังคงดูจะตื่นตกใจกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าอยู่ไม่น้อย เนื่องจากหยาดฝนที่ควรจะโปรยปรายจากท้องฟ้าสู่พื้นดิน มันกลับโปรยปรายจากพื้นดินขึ้นสู่ท้องฟ้าแทน เลโกลัสยืนตัวแข็งมองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความสับสนทำไมทุกคนทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ฉันตาฝาดไปใช่ไหม เธอพยายามจะปฏิเสธปรากฏการณ์ที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าของตัวเธอ พร้อมกับหันไปถามเวอร์ตินว่าตัวของเวอร์ตินนั้นวางยาเธอใช่หรือเปล่า ก่อนที่จะถามไปอีกว่าทำไมกัน สิ่งของเล็กๆชิ้นนั้นไม่ได้อยู่กับเธอแล้วนะเลกูลัสในตอนนี้นั้นรู้สึกตื่นตระหนกจนเกินกว่าที่จะควบคุมตัวของเธอได้แล้ว เวอร์ตินจึงตะคอกเธอไปหนึ่งที พร้อมกับบอกว่าให้เลิกหนีความจริงได้แล้ว เพราะ The Storm ได้มาถึงแล้ว เวอร์ตินหยิบกระเป๋าเดินทางของเธอออกมาเปิด พร้อมกับยัดเลกูลัสเข้าไปในกระเป๋า ก่อนที่จะพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า มองดูโลกใบนี้ด้วยตาของเธอซะ พูดจบเวลาบนนาฬิกาข้อมือของเวอร์ตินก็นับถอยหลังจนหมดแล้ว และณตอนนี้ The Storm ได้เริ่มทำหน้าที่ของมันอีกครั้งหนึ่ง
What? What? I'm not them. I'm here to protect you.
หลังจากที่ The Storm ผ่านพ้นไป กาลเวลาของโลกก็ได้ไหลย้อนกลับมาปี 1929 เลกูลัสที่ออกมาจากกระเป๋าเดินทางของเวอร์ติน ก็ยังคงมองไปรอบๆด้วยความสับสน พร้อมกับหยาดน้ำตาที่เอ่อคลอเบ้า ในตอนนี้เธอไม่สามารถทำความเข้าใจอะไรได้เลย เวอร์ตินจะปลอบใจเธอพร้อมกับบอกว่าไม่เป็นไร มันเป็นเพียงแค่การสิ้นสุดของยุคสมัยเท่านั้น และเธอคือผู้รอดพ้นจากมันมาได้ เธอได้เผชิญหน้ากับ The Storm แล้ว การทดลองของฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ช่วยเหลือ เวอร์ตินเอ่ยขอบคุณเลกูลัสทั้งๆที่คู่สนทนาของเธอนั้นยังไม่ทันได้จับต้นชนปลายเหตุการณ์ต่างๆได้เลยแม้แต่น้อย ทั้งการทดลองของเวอร์ติน การสิ้นสุดของยุคสมัย เธอไม่สามารถทำความเข้าใจได้เลยแม้แต่น้อย ว่าเด็กสาวตรงหน้าเธอนั้นกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ เห็นดังนั้นเวอร์ตินจึงบอกให้เลกูลัสผ่อนคลาย ก่อนที่จะบอกว่าเธอจะเล่าทุกอย่างให้เลกูลัสฟัง แต่ทว่าไม่ใช่สถานที่นี้ ก่อนที่จะบอกให้เลกูลัสร่ายมนต์บางอย่างพร้อมกับเธอ จากนั้นเวอร์ตินจะพาเลกูลัสเข้าไปในกระเป๋าเดินทางของเธออีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้มันต่างออกไปจากคราวที่แล้วอยู่มาก เลกูลัสเดินจับมือเวอร์ตินเดินตามเธอไปยังวัดวัน จนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้มาถึงจุดหมายปลายทางของพวกเธอ สถานที่ที่ดูเหมือนที่อยู่อาศัยทั่วไปคล้ายกับคฤหาสน์ที่แห่งนี้คงจะเป็นฐานลับของเวอร์ติน ในการเตรียมพร้อมเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเวอร์ตินจะขอแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ว่าตัวเธอนั้นมาจากเซนต์พาฟลอฟฟาวเดชั่นดังเช่นเหล่าเจ้าหน้าที่ที่เลกูลัสเจอก่อนหน้านั้น และเซนต์พาฟลอฟฟาวเดชั่นก็เป็นสถานที่ที่พวกเธอเติบโตขึ้นมาเช่นเดียวกัน ตำแหน่งและหน้าที่ของเธอนั้นก็คือ Timekeeper ผู้บันทึกเรื่องราวต่างๆของโลกภายนอกในแต่ละยุคสมัย เวอร์ตินแสดงให้เลกูลัสได้เห็นถึงกระดานที่ปักหมุดไว้ด้วยรูปถ่ายและบันทึกจำนวนมาก ที่เธอนั้นได้ทำการบันทึกเรื่องราวต่างๆเอาไว้ เธอจะเล่าถึงผู้คนมากมายที่เธอประสบพบเจอมาพร้อมทั้งยังบอกอีกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วเรื่องราวและรูปภาพที่บันทึกมานั้นมีถึงเพียงแค่ปี 1999 เท่านั้นซึ่งนั่นเป็นช่วงเวลาและยุคสมัยของพวกเวอร์ติน เวอร์ตินจะเล่าต่อถึงการไหลย้อนกลับของเวลาจากปรากฏการณ์ของ The Storm ได้ยินดังนั้นเลกูลัสจะถามถึงเหล่าบรรดาผู้คนภายในรูปภาพของเวอร์ตินว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหลังจากการไหลย้อนกลับของเวลาพวกเขาจะย้อนกลับมาด้วยหรือเปล่าเหมือนกับตัวของเธอซึ่งเวอร์ตินนั้นจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยและไม่แน่ใจว่าอาจจะ แต่ทว่าหลังจากที่ย้อนกลับมาแล้วตัวของเธอนั้นก็ไม่เคยพบผู้คนเหล่านั้นอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยก่อนที่จะได้พบกับเลกูลัสเวอร์ตินได้พยายามทำการทดลองมากมายเพื่อต่อต้าน The Storm จนเธอได้ค้นพบโดยบังเอิญว่ากระเป๋าเดินทางของเธอนั้นสามารถที่จะเก็บรักษาร่องรอยของแต่ละยุคสมัยก่อนที่กาลเวลาจะไหลย้อนกลับเอาไว้ได้ทำให้เวอร์ตินนั้นใช้กระเป๋าเดินทางใบนี้ในการกักเก็บสิ่งของมากมายเอาไว้ภายในแต่ว่าเมื่อเธอพยายามจะนำเพื่อนๆของเธอในแต่ละยุคสมัยเข้ามาภายในกระเป๋าแห่งนี้เธอกลับไม่สามารถจะนำพวกเขาเข้ามาข้างในได้ซึ่งเวอร์ตินก็คาดเอาไว้ว่าสาเหตุที่มันล้มเหลวในการใช้งานกับมนุษย์นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าผู้คนที่เธอพยายามจะช่วยเหลือนั้นเป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้นเวอร์ตินยังเล่าต่อไปอีกว่าตัวของเธอนั้นเริ่มคิดที่จะเลิกใช้ความรู้สึกส่วนตัวของเธอในการทำงานอย่างที่คนของเซนต์พาบลอฟเคยขอให้เธอทำเลกูลัสที่ได้ฟังมาถึงตรงนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมตัวของเธอนั้นถึงสามารถเข้ามาในที่นี้ได้ซึ่งเรื่องนี้ก่อนที่เวอร์ตินจะทันได้ตอบแอปเปิลคู่หูของเธอก็ชิงตอบออกมาก่อนว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งแอปเปิลและเลกูลัสสามารถที่จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ได้ในตอนที่ The Storm ปรากฏขึ้นทำให้ทั้งสองคนนั้นมีคุณสมบัติและเงื่อนไขบางอย่างในการที่จะสามารถเข้ามาที่นี่ได้ซึ่งเวอร์ตินเองก็มีความคิดเดียวกับแอปเปิลจากนั้นเธอก็อธิบายต่อว่าเมื่อตอนที่เลกูลัสออกเรือไปจัดรายการวิทยุนั้นมีครั้งหนึ่งเธอพูดขึ้นว่าจงตะโกนไปยังดวงจันทร์ที่เต็มดวงซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงต้นเดือนมันไม่มีโอกาสและไม่มีทางที่พระจันทร์เต็มดวงจะปรากฏขึ้นมาได้อย่างแน่นอนซึ่งพระจันทร์จริงๆของโลกนั้นได้อยู่อีกด้านหนึ่งของพระจันทร์ที่เลกูลัสเห็นส่วนดวงจันทร์ที่เลกูลัสเห็นนั้นเป็นอย่างอื่นไปซึ่งนั่นทำให้เวอร์ตินได้รับรู้ว่านอกจากเธอแล้วยังมีคนอื่นๆในโลกที่สามารถมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เธอมองเห็นเช่นเดียวกันซึ่งเมื่อเห็นดังนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะลองอีกครั้งหนึ่งและนี่จะเป็นการทดลองครั้งสุดท้ายของเธอและการเดิมพันครั้งนี้ของเธอนั้นก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นกันโดยในขณะที่บรรยากาศกำลังอึมครึมจากการบอกเล่าของเวอร์ตินอยู่นั้นพื้นที่รอบๆก็เกิดสั่นสะเทือนขึ้นมาคล้ายกับแผ่นดินไหวซึ่งเวอร์ตินก็ได้บอกกับอีกสองคนว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีแน่มีคนพบเข้ากับกระเป๋าเดินทางของเธอแล้วมันอาจจะเป็นสัตว์ร้ายหรือไม่ก็ใครบางคนที่ผ่านไปมาเวอร์ตินจึงขอออกไปดูสถานการณ์ข้างนอกและนำกระเป๋าเดินทางของเธอไปซ่อนเอาไว้ในที่ปลอดภัยซึ่งก่อนที่เธอจะไปนั้นเลกูลัสก็ได้ถามกับทางเวอร์ตินว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้นหัวหน้าของเธอที่เซนต์พาบลอฟรู้เรื่องนี้หรือไม่เวอร์ตินถอนหายใจออกมาครั้งหนึ่งก่อนที่จะตอบกลับไปว่าทั้งหมดนี้คือความต้องการของเธอเองเธอไม่สามารถมองดูเลกูลัสถูกโซเนโตพาตัวไปได้รวมถึงไม่สามารถที่จะปล่อยให้ตัวของเธอนั้นถูก The Storm ทำให้หายไปและมากกว่านั้นมันมีบางอย่างที่ตัวเธอนั้นต้องการที่จะค้นหาและสิ่งที่เธอค้นหานั้นก็คือความจริง เมื่อเลกูลัสได้เห็นความหนักแน่นของเวอร์ติน เลกูลัสจะบอกให้แอปเปิลออกไปช่วยเหลือเวอร์ตินแก้ไขสถานการณ์ข้างนอก ส่วนตัวของเธอนั้นขอเวลาคิดทบทวนเรื่องราวและข้อมูลที่เธอได้รับมาเสียก่อน และนี่คือทั้งหมดของบทนำในเนื้อเรื่องของ Reverse 1999 ตอนแรกที่ผมคิดจะทำเนื้อเรื่องเกมนี้ ผมเองก็กะว่าจะเล่าเอาแบบสรุปพอจับใจความได้ ว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไง แต่พอทำไปนะครับผมรู้สึกว่าเล่าแบบนั้นมันกระชับและสั้นก็จริง แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยสนุกกับการเล่าอะไรแบบนั้นเท่าไหร่นัก สุดท้ายก็เลยตัดสินใจเล่าแบบลดความกระชับลงไป และเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกนิดหนึ่งเพื่อความสนุกของตัวคนเล่าเองนั่นแหละครับ ซึ่งถ้ารู้สึกมันยืดยาวไปหน่อยก็ขออภัยกันอีกที แต่คิดว่าคลิปเนื้อเรื่องต่อๆไปของเกมนี้จะเล่าแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ แล้วเอาจริงๆนะครับเนื้อเรื่องส่วนนี้เป็นเนื้อเรื่องส่วนที่สั้นที่สุดของ Reverse 1999 แล้วด้วยนะครับ มันยังลากมาได้ขนาดนี้ อันนี้ไม่อยากคิดเลยนะครับว่าเมื่อเข้าสู่เนื้อเรื่องอีก 4 บทที่เหลือคลิปมันจะยาวขนาดไหน แต่ยังไงผมก็ว่าผมจะทำแบบนี้ไปจนจบแหละครับ มั้งนะ